ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ FC ครับเอานะครับ จากคลิปที่ผ่านมาเราได้ทำการนะครับ ตรวจเช็ครั่วของบ่าวาล์วไปเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการนะครับ ประกอบชุดวาล์วนะครับสปริงวาล์ว นะครับแคมนะครับ แล้วก็นะครับ วิธีการกดใส่เล็บม้าสปริงวาล์วนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ ก็นะครับจากคลิปที่ผ่านมา 2-3 คลิปเราก็ได้พูดถึงวิธีการนะครับ ตรวจเช็คบ่าวาล์วหลังจากที่เอาบ่าวาล์วไปทำการปาดเกียร์มานะครับ ก็นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับมา พาเพื่อนๆมาทำการบดวาล์วนะครับ สูตรบดวาล์วแล้วก็ตามมาด้วยนะครับ ก็ วิธีการบดวาล์วนะครับสำหรับ ฝาสูบที่นะครับบูชขาวาล์วหลวมก็ได้ทำคลิปผ่านมาแล้วนะครับ คลิปนี้มาเริ่มทำการประกอบกันดีกว่าครับเพื่อนๆนะ อันดับแรกก็เอาซิลนะครับแกนลิ้นหรือว่าซิลก้านวาล์วของเดิมออกก่อนนะครับ เวลาเอาคีมคีบออกนะครับ ให้เพื่อนๆมองลงไปที่นะครับบูชขาวาล์วด้วยนะครับว่ามีสปริงตัวเก่าติดค้างอยู่ข้างในหรือไม่นะครับ สปริงหรือว่า เหล็กรัดซิลนะครับ หลุดคาอยู่ข้างในไหมนะครับ ให้เอาออกด้วย นะครับ หลังจากนั้นก็นะครับใช้ซิลตัวใหม่นะครับ ไม่ต้องชโลมน้ำมันเลยนะครับ ก็เอาไปดันเข้าแทนตัวเดิมนั่นแหละนะครับซิลก้านวาล์วตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อแยกนะครับ ให้ซื้อซิลแยกหรือว่าไปซื้อเป็นของแท้เลยจะดีกว่านะ แต่ถ้านะครับซิลก้านวาล์วที่มากับประเก็นชุดยี่ห้อดีๆ ผมการันตีได้ว่า1 ปีควันไม่ไหลนะครับแต่ถ้าเกิน1 ปีเริ่มมีอาการควันไหลสักนิดนึงครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับก็นะครับหลังจากนั้นนะครับก็เตรียมน้ำมันเครื่องมานะครับ เพื่อที่จะชโลมก้านวาล์วนะครับชโลมไปก่อนครับพี่น้องนะครับทาก้านวาล์วทาใบวาล์วครับพี่น้องนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบเด้อ นะครับทาแบบนี้ก่อนนะครับนี่ ทาเข้าไปนะครับชโลมเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ชโลมนะครับกว่าที่นะครับว่าน้ำมันเครื่องจะขึ้นมาในช่วงที่สตาร์ทเนี่ยมันนานนะครับ มันใช้เวลานะครับ มันจะร้อนแล้วก็มันก็จะเสียหายก่อนนะครับ ดังนั้นให้เราพยายามชโลมน้ำมันให้ดีก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอาวาล์วไปสอดเข้ากับฝาสูบนะครับ แล้วก็เอาสปริงวาล์วมา1ตัวนะครับ สปริงวาล์วด้านถี่อยู่ล่าง ด้านห่างอยู่บนเด้อห่างอยู่ทางเทิงครับพี่น้องทางใดหัวแดงๆทางใดเพิ่นแต้มสีมานั่นแหละครับพี่น้องคือเอาขึ้นบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอาลูกบล็อกนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ เบิ่งเอานะครับ ก็เอาลูกบล็อกมารองใบวาล์วข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาใบวาล์วมารองข้างล่างแล้วก็นะครับ ใส่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ข้างบนเนี่ยลืมชื่อมันนะครับ พี่น้องนะครับ ลืมชื่อนะครับ เบิ่งเอาโลดเถอะพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นก็เอา เล็บม้านะครับ มาวางลงก็แล้วกันนะครับ เอาเล็บม้ามาวางลงนะครับ พอเอาเล็บม้ามาวางลง2อันนะครับ เดี๋ยวจัดหาท่วงท่าลีลานะครับลีลาเนี่ยครับพี่น้องก็จะประกอบได้นะครับ เอียงหามุมกล้องนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ซ้อมเบิงนะครับ ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับว่า เวลาผมเห็นงานเวลาประกอบหน้างานจริงนะครับ ผมทำยากทำง่ายแค่ไหน นะครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิงนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้เอาไปปรับใช้นะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่น้อง FC นะครับ ที่อยากจะประกอบรถเองก็นะครับทำตามคลิปได้เลยเบิงเอาโลดครับพี่น้องเบิงเอาเบิงเอานะครับ เอานะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใส่นะครับ ก็คือประแจแหวนเบอร์ 14 ในการกดสปริงวาล์วเพื่อที่จะใส่ประกับล็อกวาล์วหรือว่าใส่เล็บม้าครับพี่น้องนะครับ นี่ผมจะกดแบบนี้เลยนะครับ กดปุ๊บปั๊บแบบนี้เลย นะครับ เบิ่งเอาโลดครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับว่าผมใส่เวลาจักวินาทีนะครับ ในการประกอบวาล์วหนึ่งโตนะครับ เอาแล้วล่ะพี่น้องเห็นบ่นะครับ เว้าบ่ทันขาดคำแล้วล่ะเด้พี่น้องนะครับ ใช้เวลาไม่กี่วินะ เพราะว่าตัวนี้ผมทำอยู่ประจำนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้โดยตลอดนะครับ ก็เลยทำให้ผมคล่องสักนิดนึง นะครับ ซึ่งนะครับวิธีการที่เราจะกดใส่สปริงวาล์วนั้นก็ มีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ ก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่า บางทีนะครับเราก็ใช้ ยางในรองแล้วก็ตัวทีกดเลยนะครับ หรือบางทีก็ใช้เป็น ด้ามกดวาล์วก็มีนะครับ หรือนะครับบางท่านอาจจะใช้ C clamp ในการกดวาล์ว นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะ แต่ถ้าว่า นะครับเราไม่มีเครื่องมือไม่มี C clamp จริงๆ ก็นี่แหละนะครับประแจแหวนนะครับ เบอร์อะไรก็ได้นะครับ ก็อยู่ประมาณเกณฑ์ 12 13 14 15 ประมาณนี้นะครับ ที่จะใช้ในการกดสปริงวาล์วนะ ต่อไปก็นะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นวาล์วไอเสียนะครับ กดลงกดใส่คือเก่าพี่น้องนะครับนี่นะครับ เอาแล้วอีกละพี่น้องนะครับบอกว่าท่านขาดคำเห็นบ่นะครับ เร็วเด้พี่น้องนะครับ สูตรนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่น้องนะครับบ่แม่นว่าประกอบแล้วจบเด้นะครับ หลังจากที่เราประกอบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้องนะครับทำการตรวจเช็คว่า ประกับล็อกวาล์วหรือว่าเล็บม้าของเรานะครับ เข้าล็อกเข้าร่องเข้ารอยเต็มที่ไหมนะครับ โดยการจับยกขึ้นมาให้ลอยจากพื้นแล้วก็ด้ามตัวทีเคาะนะครับ ในการเคาะก็เคาะตรงๆกลางๆ ถ้าเคาะไม่กลางบางทีเล็บม้าหลุดเด้อนะครับ แต่ว่าถ้ามือใดมือบ่ตรงมือบ่เทียงพี่น้องเคาะถือเกลียวนะครับเคาะไปถูโดนเกลียวนะครับ เกลียวฝาปิดวาล์วนี่โอ้งานเข่าเลยเด้อพี่น้องนะครับ เกลียวเสียแล้วขันฝาปิดวาล์วไม่ได้นะ ต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นการประกอบแคมพี่น้องประกอบแคม นะครับ บ่แม่นแคมครับพี่น้องเอาสลักกระเดื่องวาล์วก่อนนะครับ เวลาประกอบสลักกระเดื่องวาล์วนะครับ ให้เอานะครับน็อตเบอร์12นะครับไปหมุนเข้ากับแกนสลักกระเดื่องวาล์วแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำมันแล้วก็เอามาตีเข้าที่ฝาสูบนะครับ ตีเข้าไปก่อนครับพี่น้องบ่ตีหลายเด้ตีเข้าไป เหลือพื้นที่นะครับให้เราทำการสอด กระเดื่องวาล์วเข้าไปนะครับ ถ้าตีลงไปเยอะเราจะสอดกระเดื่องวาล์วเข้าไปไม่ได้เด้อนะครับ นี่นะครับก็ นะครับเคาะลงไปได้ประมาณนั่นแหละเอามือล้วงเข้าไปดูนะครับถ้ามันมาชนมือก็พอแค่นั้นก่อนนะครับ นะครับเคาะค่อยๆเบาๆครับพี่น้องบ่แน่นดอกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกระเดื่องวาล์วนะครับกระเดื่องวาล์วนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเห็นเขาพูดคุยกันว่าตัวเลขตัวนั้นอยู่ ID ตัวนี้อยู่ไอเสียนะครับ เท่าที่ผมเคยถอดมารถใหม่แกะกล่องจากศูนย์นะครับตัวเลขไม่การันตีว่าตัวไหนเป็น ID ไม่การันตีว่าตัวไหนเป็นไอเสียสามารถสลับกันได้เลยนะในตระกูลยามาฮ่ามีโอฟีโน่นะครับ สลับกันได้เลยครับพี่น้องนะครับนูโวน้ำเด้อเพราะว่านะครับรถกลุ่มนี้รถกลุ่มนี้รถกลุ่มนี้นะครับอย่าลืมว่าเขาไม่มีกลไกยกเบานะครับบ่มีกลไกยกเบาไอเสียนะครับบ่มีกลไกลดกำลังอัดนะครับมีแต่แคมเพียวๆเลยพี่น้องนะครับดังนั้นกระเดื่องวาล์ว ID กับไอเสีย ทดแทนกันได้นะครับจะเอาตัวไหนไปเสียบกันแทนก็ได้นะครับไม่มีผลใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากที่ใส่กระเดื่องวาล์วเข้าไปนะครับ1ตัวนะครับตัวที่2กับเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่น้องนะครับในเทคนิคการใส่นะครับ เอานะครับตัดยกยอดมาลำดับต่อมาก็คือการใส่แคมชาร์ปนะครับแคมหรือว่าแกนลูกเบี้ยวเพลาลูกเบี้ยวนะครับก่อนอื่นก็ชโลมน้ำมันอาบน้ำมันซะก่อนนะครับถ้าเราไม่ชโลมน้ำมันนะครับอย่าลืมว่าแคมนะครับเป็นจุดที่ร้อนที่สุดภายในเครื่องยนต์นะครับกว่าที่น้ำมันเครื่องจะขึ้นมาถึงฝาสูบนี่มันใช้เวลานานนะครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นนะครับเราต้องชโลมน้ำมันหล่อลื่นไว้ก่อนที่เราจะทำการประกอบทีนี้ในขั้นตอนของการประกอบนั้นนะครับเพื่อนๆก็นะครับ ให้เพื่อนๆดู mark สามเหลี่ยมที่ฝาสูบกันก่อนนะครับ mark จะหันไปทางด้านหน้านะครับทีนี้เวลาเราประกอบแคมเราก็จะหัน เฟืองนะครับหัน ร่องริมนะครับร่องริมของฟันเฟืองราวลิ้นไปทางด้านหลังนะมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ mark นะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับการที่เราไปทำการปาดเกียร์บ่าวาล์วมานะครับ มีการปรับแต่งบ่าวาล์วมาบดวาล์วมานะครับ จะทำให้วาล์วของเราถอยหลังเข้ามาชิดกันกับกระเดื่องวาล์วดังนั้น ถ้าเราไม่คลายน็อตเบอร์ 8 ที่กระเดื่องวาล์วเราจะไม่สามารถใส่แคมเข้าไปได้เด้อนะครับ ดังนั้นให้คลายน็อตก่อนนะ ทีนี้นะครับหลังจากนั้นก็นะครับใส่แคมเข้าไปก็อย่าลืมอย่างที่บอกนะครับ ฟัน ล่องริมนะครับล่องฟันเฟืองราวลิ้นจะหันมาทางด้าน หลังนะครับถึงจะเป็นจังหวะที่เราใส่ แคมเข้าไปภายในฝาสูบนะครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นตำแหน่งจังหวะอัดนั่นแหละนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับในคลิปนี้ นะครับก็เอาความรู้มาฝากเพียงเท่านี้คลิปหน้านะครับ ค่อยมาว่ากันเรื่องเทคนิคการประกอบลูกสูบแบบ